วรลบจันงามครับผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดระยองกรมส่งเสริมการเกษตรครับ กรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยมีหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ให้บริการความรู้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดระยองโดยโครงการศูนย์บริการตามพระราชจังหวัดระยองเนี่ยมีการทำ MOU ร่วมกับ ทางสวทช และก็ EECi เนี่ยเป็นบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆของสวทชเนี่ยนำมาขยายผลในพื้นที่โครงการที่ทำในศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดระยองเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีโครงการที่ร่วมกับสวทชก็คืออย่างโครงการของเรื่องระบบน้ำอัจฉริยะโครงการในเรื่องของเมจิโกสถุงห่อผลไม้โครงการต่างๆเหล่านี้เนี่ยเรามีการนำมาศึกษาและก็มาทดสอบในพื้นที่ขยายต่อให้กับเกษตรกรในพื้นที่ โดยที่เกษตรกรเนี่ยมีความสนใจนำไปใช้แล้วก็ให้เกิดประโยชน์ในการลดต้นทุนการผลิตในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้มีรายได้ขึ้นมาได้นะครับตรงนี้ก็คือมีความยินดีอย่างยิ่งที่จะร่วมกับทาง EECi ในการขยายผลโครงการต่างๆของสวทช ในพื้นที่จังหวัดระยองครับ